จากการที่เราออกมาทำโครงการแบบนี้ค่ะ เชื่อว่ามันมีเสียงสะท้อนกลับมาแน่ทั้งด้านดีและด้านไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ มองถึงคำพูดการ คอมเมนต์หรืออะไรที่เป็นด้านลบอะค่ะ
หมายถึงว่า
อาจารย์มองในเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะ
คำพูดทางลบหมายถึงว่า
เงินไม่บริสุทธิ์ใช่
ค้ายามาหรือเปล่าเงินมึงค้ายามาไหม
ใช่หลายๆอย่างใช่ค่ะ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม คือผมคิดอยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วคนเราเนี่ยบนโลกใบนี้พี่มันไม่มีหรอกครับมุมเดียว มันมีขาวก็มีดำขนาดลูกกลมๆยังมีข้างหน้าและมีข้างหลัง คือทุกอย่างมีสองด้านทั้งหมด เมื่อครั้งหนึ่งผมก็เคยรู้สึกโกรธกับคำพูดเหล่านี้นะเฮ้ย แกไม่รู้จักผมอะแกทำไมแกถึงมาปรากปรำเรา ทำไมแกถึง มาดูถูกกันด้วยสายตาว่า ผมทำไม่ดีผมทำอย่างนี้ผมทำอย่างงู้นทั้งที่ แกยังไม่เคยรู้จักผมเลย ผมมานั่งคิดนะพี่ถ้าผมเอาเวลาไปลบกับคนพวกนี้นะ ผมเอาเวลาไปแจกทานช่วยคนพเนจรดีกว่า ผมจิตเสียด้วย มานั่งหงุดหงิดมานั่งโมโหมานั่งเอาคำพูดเหล่านี้ มาใส่หัว ซึ่งคนเหล่านี้ผมเชื่อพี่คนเรามันไม่มีดีที่สุดและเลวที่สุดคนเหล่านี้บางคนยังไม่ได้ดีไปกว่าผมเลยผมเชื่อ มึงก็ไม่ได้มีดีไปกว่ากู แล้วกูก็ไม่ได้ดีไปกว่ามึงด้วย
เคยท้อไหมคะกับการทำโครงการนี้
ท้อไหมมันท้อไหมมันไม่ท้อนะพี่แต่มันเหนื่อย เพราะเราขับรถตลอดเราไม่เคยหยุด เหนื่อยกับในขณะที่เราพักผ่อนน้อยนะเราขับรถออกตะเวนหาขึ้นขึ้นลงลงเจอแดดเจอฝนมันเหนื่อย แต่ถามว่าท้อกับคำพูดคนไหม ผมจะทบทวนก่อน บางคนเขาพูดว่าเฮ้ยมึงเอาเงินค้ายามาเปล่าวะมึงอะทรงโจรว่ะ ผมก็พิจารณาตัวเองเนี่ยพี่ว่า ไอ้กูค้ายามาจริงมาวะเนี่ย เรารู้ตัวเราพี่เราโกหกตัวเองไม่ได้อะ กูไม่ได้ทำอะ อ้าว แล้ว เฮ้ยมึงแม่งปล้นเงินเข้ามาเปล่าวะ มึงไปขโมยเข้ามาหรือเปล่า
หลอกเขาหรือเปล่า
เราก็ทบทวน กูไปปล้นเข้ามาไหมเนี่ยกูไปขโมยเปล่าวะก็ไม่ใช่อ่ะ โถมึงเล่นการพนันเอาเงินการพนันมา แจกกันเด้ เฮ้ย กูเล่นการพนันมาแจกเหรอวะเนี่ย กูไปรับเงินการพนันตรงไหนมาวะ กูก็ไม่มีนี่หว่า อ้าว ถ้าในเมื่อไม่มีกูไม่ได้เป็น คำพูดมึงคือน้ำลายของคุณแม่งละลายผมไม่ได้ คำนี้ผมยังยืนยันเลย คือน้ำลายคุณละลายผมไม่ได้คุณจะพูดคุณสักจะพูดอะไรคุณก็พูดไปเถอะ เพราะคุณมองด้วยแค่ลูกกระตา แต่คุณไม่เคยมองถึงเนื้อในมัน คุณไม่ได้เห็นในตัวตนผมคุณไม่ได้สัมผัสแบบผมคุณไม่รู้หรอกว่าผมอะทำอะไรอยู่ เราอะโกหกคนอื่นได้หมดอะพี่แต่มันโกหกตัวเองไม่ได้ ผมก็ละอายใจถ้าผมโกหกตัวเองอะฉะนั้นแล้ว คนเหล่านี้ผมไม่เคยท้อกับคำพูดพวกนี้
เคยมีการถูก เจอประเด็นของ ถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือว่า มีคำพูดที่ไม่เป็นความจริงแล้วทำให้เรา เสียชื่อเสียงมีไหมคะ
อย่างเช่น มีประมาณมีไหมอย่างเช่น ถูกใส่ร้ายป้ายสีเหรอ ถ้าถามถึงเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีเนี่ย ยังไม่เจอนะฮะแต่ถ้าถามถึงประเด็นเรื่องของดูดคลิปผมไปในเพจของเขาไม่ใช่เพจผม แล้วไปแปะลิงก์เลขบัญชีผมเจอ ผมจับได้ และผมก็หาตัวเจอด้วย แล้วก็มีการโทรคุยกันเกิดขึ้นนะครับ มันมี2เคสแล้วที่ผ่านมาหนักๆเลยเคสแรกเนี่ยแชร์ของผมไปแล้วก็พูดสบประมาทดูหมิ่นผมในเรื่องของ มึงเอาเงินดูถูกเราเลยอะเหยียดหยามเรามากคำนั้นนะแต่เป็นเด็กอยู่ เราพอเราจับได้พ่อแม่ก็โทรมาคุยเป็นห่วงโน่นนี่นั่น คนเราอะพี่ผิดครั้งแรกมันเป็นครู ผิดครั้งที่สองพอทนผิดครั้งที่สามยังเป็นควายอยู่นะมันผิดซ้ำซากไง เราเนี่ยมองแล้วว่าคนคนนี้ผิดกับเราแล้วเนี่ยครั้งแรกเพราะคุณดูถูกผมคุณนู่นนี่นั่นนะฮะ ผมก็เลยคุยพอคุยเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เลยคิดว่าไอ้หาเราให้ทานได้อะพี่ทำไมอภัยเราจะให้ไม่ได้แต่ขอเพียงแค่ว่าอย่ากลับมาทำกับเราหรือไปทำกับคนอื่นซ้ำสองนะ เราคิดอย่างนั้นนะ เราก็ให้บำเพ็ญประโยชน์ไปล้างห้องน้ำวัด ให้เด็กคนนี้ไปล้างห้องน้ำวัดให้กราบขอเข้ามาพ่อแม่ไม่ได้ให้มากราบขอเข้ามาผมด้วยเพราะว่าเขากำลังทำให้พ่อแม่เขาเดือดร้อน เคสที่สองเนี่ยหนักๆเลยคือ แปะลิงก์คือเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะ แปะลิงก์รับบริจาคหรอกเขาสนับสนุนช่องเพจเขาแต่คลิปของเราอะ ไม่ได้ดิ คนเขาก็จะมองว่าเฮ้ยอาจารย์เปิดรับบริจาคถ้ามีคนโอนเข้าไปเป็นเรื่องเลย ผมก็เลย เล่นเลยมีปัญหามีประเด็นใหญ่มากตรงเนี้ย พอจับได้คุยไปคุยมาก็ยอมรับแล้วก็กล้าที่จะรับมากเด็กผู้ชายคนนี้อายุ25-26แล้ว ใจถึงมากกล้าเปิดหน้าตัวเองกล้าออกมายอมรับผมไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นจริงๆเราก็สะดุดีเลยเด็กคนนี้ คนอิสลามเหมือนกัน ให้เอาล้างห้องน้ำ3 เดือนแต่คิดว่าจะไม่ให้ล้างถึง3 เดือนหรอกฮะ เราจะดูหัวใจเด็กผู้ชายคนนี้ว่าเขายอมรับผิดจริงไหมเขาพลาดตรงที่เขาไม่ทันได้คิดว่าเพราะเขาจะแปะ บัญชีสลิปของเขาเนี่ยทุกโพสต์ในเพจเขานะฮะแต่มันกลายเป็นว่าเขาดูดคลิปเรา มันเป็นคลิปของเราไงมันเป็นหน้าเราแล้วมันเป็นลิงก์บัญชีของเขา ทีแรกเราเข้าใจว่าเปิดรับบริจาคเราโกรธมากเลย โมโหเพราะว่ามันเหมือนหลอกคนนะพี่มันเข้าข่ายหลอกคนเลยนะคือถ้าคนโอนเข้าไปตุ้ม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 เนี่ย มันผลเสียแน่นอนน่ะใช่ไหมฮะเพราะคนเข้าใจว่าซื้อยิ้มนะนั่นแหละผมก็เลยให้เขาเนี่ยพอคุยกันลงตัวเขายอมรับสารภาพทุกวันนี้เขายังทำคลิปล้างห้องน้ำวัดอยู่เลย ใช่ก็อนุโมทนาบุญกับเขานะ นั่นแหละเพราะว่า ก็คือแต่เราก็ไม่ได้แบบไปแจ้งความฟ้องร้องเพราะว่าผมมองแล้วว่าเขารู้ผู้ชายอ่ะเขาโอเคนั่นแหละครับก็มีแค่ประเด็นที่ว่าดูดคลิปไปแต่ว่าประเด็นตรงที่โดนใส่ร้ายป้ายสีโดนนู่นนี่นั่นคือยังไม่เกิดขึ้น เพราะผมก็ไม่รู้มันจะเอาอะไรมาใส่ร้ายป้ายสีผม